ฉีดปากก่อนดีกว่าวะ เพื่อเพิ่มความหอม
ฉีด
ยี่ห้อนี้มันดีเนาะเต็ง ที่ฉีดปาก
ฮะ
ยี่ห้อนี้มันดี เหมือนเรากินลูกอมอ่ะมันหอมหวานดีนะ
เดี๋ยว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  เอาขวดไหนไปฉีดอ่ะ
นี่ไง
เขาไม่ได้เอาไว้ฉีดปาก
อย่าบอกนะมึง เก็บไว้ใช้คนเดียวใช่ไหมมึงเนี่ย เนี่ยซ่อนกูอีกแล้ว เนี่ยของดีๆเนี่ยของดีๆไม่ให้ใช้ด้วยเนี่ย
มันสำหรับผู้หญิงอ่ะ
เป็นไงผู้ชายใช้ไม่ได้หรือไงเนี่ย โอ้ใช้แค่นี้ทำเป็นบ่น
เดี๋ยว มันไม่ได้เอาไว้ฉีด ในปากมันเป็นที่ฉีดตรงนั้นน่ะ
เนี่ย ตรงไหนเนี่ยก็รูปปากเนี่ยจะตรงไหนอีกเนี่ยผิดตรงไหนเนี่ยมันเนี่ยรูปปากรูปลิ้นเนี่ยเขาให้ฉีดโคนลิ้นแล้วก็ที่ปาก
มันเอาไว้ฉีดตรงนั้นน่ะ
ตรงไหนจะตรงไหนอีกก็ฉีดที่ตรงเนี้ย
โอ้ย
อร่อยอร่อยดี
ตรงนั้นผู้หญิงอ่ะ
จะตรงไหน
โอ้
กูผิดตรงไหนเนี่ยอีหยังวะ
เอาที่สบายใจเลยแล้วกัน
เนี่ย